สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยสำหรับวันนี้พามาชมรถนะฮะเก๋งสักหนึ่งคัน คันนี้เป็น Toyota Soluna Vios ปี 2008 นะครับ หรือว่าจดทะเบียนปี 2551 นั่นเอง คันนี้เป็นรุ่น E เกียร์ออโต้นะฮะ กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมท คันนี้เป็นรถเพื่อนพี่ชายเองนะฮะ ก็แกไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็วิ่งมาให้ดูแล้วก็ขายนะฮะ เพราะว่าจอดไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใช้งาน แต่สภาพรถจะเป็นอย่างไรนะฮะ ราคาหลักหมื่นเรามาชมนะ มาชมสภาพมันก่อนรถนะตัวรถเคยเก็บสีรอบล่างมานะครับ อาจจะมีซีดบ้าง เพราะว่ารถอาจจะจอด นะฮะจอดอย่างเดียวแล้วมันจะสีมันก็ อาจจะจอดตากแดดบ้างนะฮะก็จะแดดแบบแลกเกอร์ก็จะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับ มาดูนะฮะตำหนิส่วนตำหนิของตัวรถก็จะมี คิ้วล้อนะครับผมนะฮะที่มีสีตำหนิอยู่นะครับ ล้อยางเป็นล้อเดิมนะฮะยางก็จะอยู่ที่ประมาณปี 2021 นะครับนะฮะยางหน้าก็จะเป็น อะไรนะฮะยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ส่วนยางหลังก็จะเป็นโยโกฮาม่านะครับผมส่วนสีสันนะฮะก็ยังบางอยู่นะครับ นี่ครับผมภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะนี่ครับเป็นรุ่น E นะฮะรุ่น E ก็สังเกตยังไงนะฮะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะพับได้น่าจะเป็น E Limited หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะครับคอนโซลสวยนะตัวมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับเบาะเจ้าของเดิมเย็บเป็นหนังนะฮะเป็นหนังเทียมนะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับนะฮะ แล้วก็ ก็จะเล่มเอกสารมาดูนะฮะในส่วนนี้นะครับลูกค้านะฮะเราอาจจะไม่ได้ให้ดูชื่อนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดในส่วนของสิทธิส่วนบุคคลนะครับคันนี้นะครับมีการจดใหม่จดทะเบียนนะฮะ2551นะฮะธันวานะครับปี08เครื่องยนต์ 1497 ซีซีก็คือ109แรงม้านะฮะเครื่องยนต์ 1,500 เป็นเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับนะฮะในนี้เป็นชื่อผู้หญิงนะครับนะฮะแก จริงๆเพื่อนพี่ออฟแกเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าแกให้เป็นชื่อพี่สาวนะครับ คันนี้จดทะเบียนใหม่นี่ครับเห็นไหมฮะเพิ่งจดมานะครับ25 กันยา67นะครับผมจดทะเบียนครั้งแรกเมื่อ18 ธันวา51นะครับนะเพิ่งไปจดมาใหม่เพราะว่าภาษีลูกค้าปล่อยขาดเกินนะครับผมนะฮะก็คือไม่มีการต่อภาษีเกิน3 ปีก็เลยได้จดใหม่นะครับไม่ใช่เล่มชำรุดสูญหายใดๆนะครับเนื่องจากปล่อยไม่ค่อยใช้แล้วไม่ต่อภาษีนะครับพอจะไปต่อนะครับถ้ามันเกิน3 ปีเขา ทาง ขนส่งจะต้องให้จดทะเบียนใหม่ชำระภาษีย้อนหลัง3ปีนะครับอันนี้นะครับ นะฮะก็ท่านใดที่ยอมรับได้ก็มาดูได้นะครับผมนะฮะส่วนความเดิมตัวรถนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ อาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับรถไม่มีการผ่านการชนหนักมาไม่มีการคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ทีนี้เรามาดูทางด้านนะฮะประตูหลังคนขับบ้างนะฮะ สีสันก็ยังสวยอยู่นะครับยังพอได้อยู่นะครับนะไม่ได้ขี้เหร่มาก ด้านหลังก็เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะหุ้มมาเดี๋ยวจะทำความสะอาดเพิ่มเติมนะฮะอาจจะเปื้อนๆนิดๆนะฮะเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้คว่ำมานะครับถ้าคว่ำมาเม็ดอาร์คพวกนี้จะหายถึงทำใหม่ก็ไม่สวยเหมือนเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับผมนะฮะนี่ยางหลังก็เป็นโยโกฮาม่าอยู่ยางดีอยู่นะครับผมนะมาดูทางด้านท้ายทางด้านท้ายก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้4จุดนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น E เคยใส่สปอยเลอร์มานะฮะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขายึดฝั่งนี้ข้างเดียวฝั่งนี้2นะครับเคยยึดมาแล้วก็ทีนี้ไม่ได้ใช้ก็เลยอุดน็อตนะฮะ อันนี้เจ้าของรถเขาใส่มาแบบนี้นะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับน็อตไม่แกะนะฮะเห็นไหมฮะน็อตไม่แกะนะครับเหลี่ยมน็อตไม่มีขันนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมโตโยต้าชัดเจนฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมฝั่งนู้นก็เดิมนะครับผม เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ก็เดิมแล้วก็ ส่วนเก็บสัมภาระยางอะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะ พวกแม่แรงก็ยังอยู่พวกประแจก็อยู่แม่แรงจะอยู่ใต้ข้างคนขับนะฮะเห็นไหมฮะซีลเดิมไม่มีการเจาะติดแก๊สนะครับถ้ามีเจาะติดแก๊สถังโดนัทถังแคปซูลนะฮะจะมีรอยเจาะน็อต นะสองฝั่งนะฮะนี่ไม่มีนะครับผมนะฮะแล้วก็ถังโดนัทก็ไม่มีการเจาะยึดนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะฮะ มาดูฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านซ้ายเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะฮะฝั่งด้านซ้ายก็สวยอยู่นะครับฝั่งด้านซ้ายสีสันจะยุงอยู่เงาสวยอยู่นะครับผมนี่ครับภายในฝั่งนี้ได้กระจกไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คยังเดิมนะฮะเห็นไหมฮะไล่ดูนะครับผมนะฮะ ไม่คว่ำแน่นอนนะครับ ไม่เคยคว่ำไม่มีชนหนักนะครับมีแค่รถเคยเก็บสีบางๆเพราะตัวรถซีดนะฮะงอกแลกเกอร์มันจางไปนะครับ นะฮะแล้วก็ความเดิมนะฮะอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วก็เพจจะอยู่ตรงนี้นะครับเพจอยู่ข้างเสาฝั่งนี้ เพจ Vios Gen 2 จะอยู่ตรงนี้นะฮะเพจ Gen แรกจะอยู่ด้านในห้องเครื่องคอนโซลสวย นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ลองขับภาษีก็นี่ครับ68 กันยานะฮะอยู่ในนี้นะฮะ ปีหน้ากันเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็สีสันพอได้นะครับอาจจะมีฝากระโปรงซีดงอกบ้างนะครับนิดนึงนะฮะมีงอกบ้าง ห้องเครื่องนะฮะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่เคยแกะนะฮะตัวนี้ไม่มีกันความร้อนมานะครับผมนะนี่น็อตไม่แกะ นะน็อตไม่มีรอยแกะเหลี่ยมน็อตไม่เสียนะครับสติกเกอร์แอร์อยู่ครบมอกอยู่ครบโตโยต้าชัดเจนซีลเดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมไม่เคย overhaul ไม่เคยยกทำเครื่องนะครับผมนะฮะ mark ทุกอย่างยังอยู่ครบทั้งหมดนะครับนี่ครับผมนะฮะ เบ้าโช้คเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนทั้งสองฝั่งนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะเครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผมเครื่องยนต์ยังเดิมๆ standard ได้ระบบเบรกเป็น ABS ด้วยนะครับ ABS ปั๊ม ABS จะอยู่ด้านในนะครับนู่นนะครับผมนะฮะทีนี้เราฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 158,000 เป็นไมล์แท้ 100% นะครับนะฮะคันนี้เลขไมล์แท้ๆ 158,000 นะครับผมนะฮะ นี่ครับดูกำลังอัดเครื่องยนต์ นะฮะดูกำลังเครื่องยนต์นะครับไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ดีไม่สั่นนะฮะปกตินะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนหม้อน้ำอันนี้ ต้องระมัดระวังนิดนึงต้องเปิดแอร์นะครับสำหรับรถเก๋งนะฮะไม่งั้นพุ่งนะครับนะความร้อนเขาจะเปิดเร็วมากกว่า ดีเซลนะครับอันตรายนิดนึงความร้อนรถเก๋งความร้อนมันจะสูงกว่านะครับ นี่ครับผมวาล์วเปิดแล้วแน่นอนนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ไม่มีฟองอากาศนะฮะน้ำไม่ดันถ้าน้ำดันมันจะเป็นฟองเล็กๆถี่ๆนะฮะอันนี้คือเครื่องมันดิ้นเฉยๆนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราพาลองขับ ส่วนราคาคันนี้นะครับผมนะฮะมาฟังราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 89,000 บาทนะฮะ 89,000 บาทนะฮะลูกค้าต้องไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับมารับเองมาดูรถมาลองขับเองนะฮะคันนี้จะไม่ได้จัดส่งนะครับแล้วก็จะไม่ได้แถมของเหลวให้รับประกันการโอนให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1เดือนนะฮะก็อยู่ที่ 89,000 สนใจก็โทรมาเบอร์ 098 นะครับ 274 4279 098 274 4279 ID Line 094 475 4441 นะครับขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นถ้าทักมาแล้วผมไม่ตอบรบกวนโทรหาผมเดี๋ยวผมแอดให้ใหม่นะครับแล้วก็ทักไปนะครับทีนี้เราลองขับนะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับ เดี๋ยวลองขับนะครับเดี๋ยวพาการขับขี่ว่าการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะ นี่ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 158,000 นะครับไมล์แท้นะครับผมนะมีน้ำมันจะหมดหน่อยนะครับกระพริบกระพริบแล้ว นี่ครับเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้นะฮะได้ยินเสียงไหมฮะ นะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้วัดรอบใช้งานได้ความเร็วใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ลองขับขี่ธรรมดากันก่อนนะครับว่าเกียร์ run ปกติไหมนะฮะ ก่อนที่เราจะลองกดคันเร่งว่า สมมุติเราเร่งแซงรอบมันขึ้นไหมนะครับถ้ารอบไม่ขึ้นก็แสดงว่า ออกตัวแรงไปนิดนึงนะฮะกดคันเร่งแรงไปหน่อยนะฮะดูขี่แบบธรรมดาก่อนนะฮะ ขี่ธรรมดาก่อน เกียร์เปลี่ยนปกติดีอยู่นะครับผมนะฮะ นิ่มนวลอยู่เปลี่ยนไม่สะดุดนะครับ นี่ครับผมนะฮะ ถือว่าได้นะครับระบบเกียร์ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเลขไมล์แค่นี้ส่วนมากระบบเกียร์จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมนะฮะนอกจากจะ 300,000 400,000 หรือว่ารถมีการ ติดแก๊สนะครับผมนะฮะระบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์มันจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งดูนะครับว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะฮะฟิล์มก็พอได้นะครับผมพวงมาลัยปกตินะครับผมพวงมาลัยตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับผมไม่ใช่ระบบน้ำมันเหมือนเจนแรกนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะรถก็เยอะซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมกดคันเร่งให้ดูนิดนึงกดคันเร่งนะฮะ เห็นไหมฮะรอบมันจะตกลงรอบมันจะฟาดขึ้นนิดนึงเกียร์มันจะทดลงมานี่ครับความเร็วมันจะขึ้นแป๊บเดียวอันนี้แสดงว่าระบบเกียร์ปกตินะครับไม่ใช่ว่าวิ่งได้แค่ธรรมดานะครับเวลาอัตราต้องการเร่งแซง รถจะต้องมีกำลังส่งกำลังแล้ววิ่งได้ดีนะครับผมนะฮะไม่งั้นก็ไม่ถือว่าปกตินะครับผมนะฮะ อันนี้คือระบบปกติแน่นอน 100% นะครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทสนใจโทรเบอร์ 098 นะครับ 274 4279 098 274 4279 นะครับผมโทรหาผมได้เลยนะครับผมชื่ออุ้ยนะครับนะฮะติดต่อคุยกับผมแค่นั้นนะครับผมนะฮะ แล้วก็เรื่องราคาก็คุยกันได้นะครับ คุยกับผมได้ราคาแล้วก็ ในเรื่องของการรับประกันการโอนอย่างแน่นอนนะครับทุกคันโอนได้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ